สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้าตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะแคปยกสูงของเรานะคะ จะเป็นเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก้อยฝากกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระบะแคปยกสูงของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะจะมากับเครื่องยนต์นะคะ ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็เพิ่มแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ เป็นแบบของ Raptor นะคะ ที่มีฟอนต์นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ glitter นะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ กันชนหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเลือกเป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Outlander นะคะ ดูความมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็สวยงามนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเดิมของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ก็จะคือเป็นไฟรมดำตรงนี้มีความสปอร์ตแล้วก็เท่ของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว ตรงนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ มาถึงไฟ แอล อี ดี ทางด้านล่างของกันชนค่ะ โอเค เดิมๆของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ เดิมๆมันก็จะยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ ที่มีหมุดนะคะ ขนาด หก นิ้วเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความดุดันเข้าไปนะคะ <laughs> มาดูในส่วนของยางค่ะ ยางนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นยาง Monster นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ ที สาม นะคะ ส่วนแม็กของเขานะคะ จะเป็นแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ในส่วนของแม็กกับยางลูกค้าสามารถเลือกแบบนะคะ แล้วก็เลือกลายเองได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ แต่ทับ เจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก นะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นเป็นหน้ายางกว้างๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนในส่วนอื่นกันบ้างค่ะ โอเค มาดูในส่วนของคิ้วกันศาสตร์กันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็ติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ มีความแน่นหนานะคะ เรายิงกาวซิลิโคนอย่างดีนะคะ ก็คือมีความหนาแน่นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของสติกเกอร์กันบ้างค่ะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นลายแบบนี้นะคะ ไปถึงด้านหลังนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ หรือว่าลายนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็ออกแบบเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายในแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ หรือว่าจะเป็นลายของเราแบบนี้นะคะ เรามีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ ลายด้วยกันค่ะ ถ้าลูกค้าอยากออกแบบเองก็สามารถเลือกแบบแล้วก็ส่งมาให้เราให้ก้อยก็ได้นะคะเดี๋ยวก็จะจัดการติดให้ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ มาดูในส่วนของเบ้ามือเปิดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ เราใส่กันแหวนกันรอยให้นะคะ เรามาดูในส่วนของบันไดนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะเลือกนะคะ เป็นบันไดของ Limitless นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดเหล็กอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็จะเลือกเป็นกาบท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นติดกันรอยนะคะ ที่มีสัญลักษณ์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ที่เป็นสีแดงให้เข้ากับกันชนหน้าแล้วก็กันชนท้ายแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะมาดูอีกชิ้นนึงค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกันกับกันชนด้านหน้านะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะมีบอกไว้เลยรองรับน้ำหนักหรือว่าบรรทุกนะคะ ลากรถลากเรือได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ มาดูในส่วนของ ไฟค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่ส่องป้ายทะเบียนนะคะ เราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟท้ายเดิมของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วยให้ทัศนวิสัยในการมองมาจากทางด้านหลังนะคะ ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนที่ขับตามมาเนี่ยช่วยมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในกระบะฟอร์ดของเรานะคะ ที่เหนือกว่าเจ้าอื่นแน่นอนนะคะ คือเราสามารถนะคะลุยน้ำนะคะ ได้ถึง แปดสิบ เซนหรือเกือบหนึ่งเมตรกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับกระบะฟอร์ดของเรานะคะ โดยเฉพาะเป็นแคปนะคะ หรือว่าเป็นฟอร์ดทุกรุ่นของเรานะคะ จะมีขนาดความลึกของกระบะนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งกระบะมีความลึกกว่าเจ้าอื่นแน่นอนนะคะ ในส่วนของการบรรทุกนะคะกระบะฟอร์ดของเรานะคะ จะบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ โดยช่วงล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นแหนบซ้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นโช้คไขว้ด้วยนะคะ ในส่วนของแท็สซีนะคะ ก็จะเป็นแท็สซีชิ้นเดียวที่ยึดติด ทั้งรถเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็บรรทุกของเราได้อย่างดีเยี่ยมด้วยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้นะคะ ไม่ว่านะคะลูกค้าจะต้องการแต่งเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่ลูกค้าเองต้องการนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ลองทักลองโทรนะคะ ลองแอดไลน์หรือว่าโทรมาคุยกับก้อยดูนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไลน์ แอดหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรของก้อยนะคะ เบอร์โทรของก้อยนะคะ จะอยู่ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ค่ะ ห้า สอง หก นะคะ ห้า สี่ สี่ หก นะคะ อย่าลองทักลองโทรนะคะ ไม่ซื้อก็ได้นะคะ ลองทักมาคุยกันดูนะคะ เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ส่วน อี พี ต่อไปนะคะ ก็จะพาไปพบกับเจ้าตัวไหนนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ